จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฟิลิปนุ่งขาบาน 14 นิ้วทรงมอสยุค 70 ไปกินกาแฟที่ร้านเอี้ยไทกี่ วิสุทธิกษัตริย์ ร้านกาแฟโบราณชื่อดัง คนเยอะครับต้องรอคิว นี่คือบรรยากาศในร้านยังคงความเป็นเดิมๆนะครับ FC ก็ทักตั้งแต่หน้าร้านนะครับ เอี้ยไทกี่ สวัสดีครับคุณป้าครับแหมคุณป้าสวยมากเลย อยากจะควงคุณป้านะครับ นี่แหละครับ แฟชั่นทรงมอสนะฮะขาบาน 14 นิ้ว เดินเข้ามาแล้วครับแหมโนนสาวๆเห็น ชมครับชมครับ โอ้เท่จังใครเนี่ยนะครับเอี้ยไทกี่นะครับ เดินโชว์หน้าร้านซะหน่อยนะครับนี่โอ้บรรยากาศในร้านคนเพียบอ้าวครับ แฟนคลับทักครับ แฟนคลับทัก เพิ่งจะดูสาธุสองมาครับพี่ฟิลิป โอ้ แฟนคลับสาธุ ครับครับเดี๋ยวครับกระชากรูปกันไว้เป็นที่ระทึกใจนะครับแชะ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 เยะไทกี่นะครับ กาแฟ ผมมาดื่มชาร้อนครับ ชาร้อนก็ 40 บาทครับนะฮะราคานี่ขณะที่ชงชาอยู่นี่นะครับ ก็นึกถึงบรรยากาศในตอนเด็กๆนะครับ บรรยากาศร้านกาแฟเก่าๆแบบนี้ที่พัทลุงนะครับ ยังครับยังไม่ได้สดครับข้างหลังผมนั่นนะครับ ก็เป็น FC นี่นะครับ รุ่นเดียวกันจำได้ก็บอกฟิลิปนี่ชนหน่อยครับ ลูกพี่ครับคารวะลูกพี่หนึ่งจอกนะฮะโอ้ลูกพี่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่ทักผมนะครับ โอ้ฟิลิปจำได้ฟิลิปก็ฟิลิปลิซ่าผมจำได้แม่นนะครับ ครับสดเรียบร้อยอร่อยนะครับ ผมก็เดินออกจากร้านนะครับโดยกางเกงขาบานกวาดถนนสลาบเรียบครับรอรถส่วนตัวมาแล้วครับรถส่วนตัวของผมสวัสดีครับ